งัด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 
นี่อยู่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ บ้านแม่ศรี สิตั้งเสาเอกเสาโทค่ะ สร้างบ้านใหม่นะคะ
เก้าใบกับเก้าเสาคุณเด้นี่มันหลายอยู่เด้นี่หักมา
เพิ่นสิเฮ็ดอัน บ้านบังกะโลเด้อค่ะ บังกะโล นี่นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังยกเสายกเสา ยกเสามาตั้ง โอ้เหล็กเพิ่นก็พร้อมแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเหล็กหลังคานะ เฮ็ดอันนั้นเต็มแม่สีเคินนี่ยังเกาะ
โมเดิร์น
โมเดิร์นปัดโทให้มาอยู่น้ำแน่เด้อบ้านนอกดาวโมเดิร์น <laughs> ห่วยบ่ไปตายอยากเฮ็ดแบบเถอะละฮึ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแบบก่อนเบิ่งแบบก่อนมันสิเป็นทรงใดนะคะ
เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
อ่าตรงที่เก่าที่เถียงหน้าน้อยแม่นบ่มองเก่ามองเก่าเถียงหน้าน้อยนะคะนี่
เหลืออีกครั้งหนึ่ง
เพิ่นหม่างออก อ่าคุณตาตุยก็มาแล้วนะคะ
ไปล้างอีกแม่เป็นหยัง
เออ เอาแห้งๆนะไปยังผู้เสียเขียวนั่น ย่างไวๆ
แม่ต้นพุ่นแม่เจ้า
เราก็มีนะคะ เครื่องเส้นเครื่องไหว้ คุณตาตุยนะคะ มาเป็นหมอสูตรนะคะ โอ้มิ่งน้อยมิ่งน้อย กินยัง พูดอะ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 ตามแม่ตามแม่เย็นไปแล้ว มิ่งน้อยมิ่งน้อย มิ่งน้อยดีใจบ่ครับแม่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 สีสิได้บ้านใหม่ล่ะ เออเออเออ เขาหล่อได้นี่เขาอ้อ <laughs> ดี เออ ดีตัวแนมเห็นก่อน บ่สั่นละไปกวนอยู่ห้องครัวพุ่นแล้วพุ่น สิไปบุกครัว ไปสำรวจว่ามีหยังกินอันให้มีหยังให้อันแขกกินแน่ว่าสั่น สิไปสำรวจครัว <laughs> เออ มีพ่อได้หอบ่นะ <laughs> เจ้าบ้านที่ดีนะคะ <laughs> ล่อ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  หูบ่นี่ว่าเขาล่อเฮ็ดหยังนี่เออ พี่ปีไม่ได้มานะคะพอเต็มเพิ่นไปตัดหญ้าอยู่ค่ะเพราะท่านนี่แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะได้พิธีเริ่ม เริ่มพิธีแล้วนะคะ แซ่บเด้แซ่บเด้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแหนมตุ่มเว้ยเขาปล่อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ครูรู้อยู่ พุ่น ตุ่มเอ้ยแหนมเอ้ย เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันค่ะ
มา สาธุเทวดาฟ้าดินเนี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้เชิญให้ผู้ขามาเป็น พ่อพราหมณ์พายกบ้านยกเฮือนที่อยู่อาศัยขอเทวดาฟ้าดินทุกองค์ทุกลูกทุกนาม รับรู้รับทราบโมทนาสาธุเด้อเปิดหูเปิดตาเปิดสติปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดหนทางให้ยกบ้านยกซองให้อยู่แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เออมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อหูทิพตาทิพปัญญาทิพไหลมาเทมาเงินทองให้ไหลมาความสุขความเจริญไหลมาครูบาอาจารย์รับรู้รับทราบโมทนาสาธุสาธุอ้าวเปิดไปเลยมื้อเจ้า
สาธุสาธุ
เทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมื้อนี้ฤกษ์งามยามด
พิธีย้ายแม่นางธรณีนะคะ
ี เออพ่อใหญ่หยังฮะเจ้าภาพเพิ่นซื้อไว้จังได๋
พ่อใหญ่พริก
พ่อใหญ่พริก
แม่ใหญ่พีช
แม่ใหญ่สี
พ่อใหญ่พริก
แม่ใหญ่สี เออฤกษ์งามยามดีมื้อนี้เพิ่นได้ยกบ้านยกเฮือนที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่
เย็น
พระแม่ธรณอกธรณีผู้เพิ่นรักษาผืนแผ่นดินบ่นี้ เออตั้งแต่หลายปีหลายพศมาแล้วบัดนี้มื้อนี้เพิ่นสิได้ขอสถานที่บ่นี้ ให้ลูกให้หลานอยู่เด้บัดนี้อืมให้เจ้าโยกย้ายจากบ่นี้ไปอยู่ทางพุ่น
เขาเสื้อลายมานำแน่ยายสี เขาเสื้อลายมานำแน่
อืม
มาบนนี้
เด้ อมีเจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทางผู้เพิ่นรักษาผืนแผ่นดินอยู่บ่นี้บัดนี้ลูกหลาน ขอ เชิญขอเชิญให้ออกจากบ่งนี้ไปอยู่ทางพุ่น
ขออาศัย เออขอเชิญไปอยู่น้ำเขาแค่แจ้หัวนี่ละ
อ่าบ่อนนี้บ่อนคำบ่อนคูณได้น้อยน้อ
จ้า
วันนี้บนนางเจ้าธรณีเอาคำปลูกไว้พระแก่นไผ่ไว้อยู่สวัสดีหมื่นพันปีบ่มีป่วยไผ่มาต้องบัดนี้เขาจะได้นั่งอยู่ห้องแก้วกองเงินกองคำเขาจะได้นำแก้วแหวนมาให้กับทั้งไฟขาสวงไสลูลังไหลมามีทั้งศักดาฤทธีองอาจทั้งมุญาติพี่น้องเปลี่ยนแปลงของฝากมาหาทั้งภรรยาและหนุ่มน้อยน่ะซึนซอยโซภาบนนี้บนคำบนคูณบนมั่งบนมีถ้าผู้ใดมาอยู่บนนี้แล้วก็รวยตัวเนาะ
สาธุ รวย
สาธุ
ชุ่มเย็น
มั่งมีสีสุขเด้อเนาะ
จ้า
สาธุ
ผู้ใดอยู่บนนี้ก็อายุมันขวัญยืนเนาะ
สาธุ
สาธุ
ผู้ใดได้อยู่ได้เป็นเศรษฐีเลยแม่นบ่
สาธุ
โอ้บ่นี่นะบ่คำบนคูณบนมั่งบนมีตัว
บอนคำบอนคุณบอนซุ่มบอนเย็น
บนซุ่มบนเย็นตัวนี่
จ้าลูกหลานขออาศัย
ถ้าผู้ใดได้อยู่บนนี้ล่ะ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่จนตัวเนาะ
จ้
จ้า
โอ้คำคูณนี่หรือบนนี่บนซุ่มบนเย็นบน
า คำคุณ
เจ้าธรณีเพิ่นรักษาเอาไว้ตั้งแต่หลายปีหลายพศมาแล้วร้อยปีพันปีบัดนี้จะให้ลูกให้หลานเพิ่นอยู่เทื่อนึง เออตา
ลูกหลานขอสนขออยู่
ขอ อยู่ขอพึ่งพาอาศัยว่าบ่นี่อยู่แล้วร่ำแล้วรวยอยู่แล้วมีความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
ขอเพิ่งป้า สาธุ
เอองัวควายสร้างมาก็สิไหลมาแม่นบ่
ไหลมา
สาธุ
เงินค้ำกำแก้วก็ไหลมา
สมบัติพัสถานร้อยล้านพันล้านก็สิไหลมาแม่นบ่
อืม ไหลมาเทมา
แม่น
โอ้ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็สิไหลมาปัจจัยสี่ก็สิไหลมาเต็มบ้านเต็มเมืองอึ้งตึงอึ้งตึงเด้อบ่นี่บังคำ
สาธุ
สาธุ
บนคุณบ่นี่ บ่รักษาสร้างบ่รักษามาบ่รักษาคนมนุษย์โลกตัวบ่นี่บ่ดีอีหลีตัวนี่
จ้าบอนชุ่มบอนเย็น
อ่ะ วันนี้ลูกหลานสิขอเด้อขออยู่เด้อบ่นี่ให้เจ้าธรณียกย้ายไปอยู่ทางคุณเด้อบ่นี่อ่ะ
อืมขอส้น ยับง่ายใช่สวยไปอยู่ขอบแก้แจ้งว่าพนละเนาะ
อืม เออพุ่นแล้วอยู่ทางพุ่นแล้วทางบรรทุกนกเขาค้อนพุ่นแล้ว
นั่นละ
อ่ะอยู่ไปซะลูกหลานเอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่นี่บนคำบนคูนอยู่แล้วก็ร่ำรวยพุ่นแล้วอืม
อืม บอนชุ่มบอนเย็นบ่
สาธุสาธุสาธุ
บอนอายุมันควรยืนน้ำเนาะ
ควรยืนบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยปลอดโรคปลอดภัยว่าซั่น
บ่เจ็บบ่ไข้ อืมไปละ
อ่ะอยู่ไปหมู่เจ้าว่าซั่นอ่ะ
สาธุ
เออไป
แล้ว
โยมเอาลูก
นี่คือพิธีเอ่อย้ายแม่นางธรณีนะคะ
พู
ต่อไปเราก็จะได้เอ่อเอายกเสาเอกเสาโท
นพุ่นพุ่นพุ่นเอาไปไว้ต้นไม้พุ่นเด้อพุ่นบนทางออก
นกเขาค้อนพุ่นแล้ว
อาจารย์
หนูไกล หนูไก่ปลาจัด
แม่สมบูรณ์ตาจารย์
แม่สมบูรณ์ปลาจัดสาธุเด้อมื้อนี้เพิ่น อ่าได้ยกบ้านยกซองยกเฮือนยกบ้านอยู่อาศัยขอเทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบหกชั้นฟ้าสุราลัยตลอดลงมาจนถึงภูเขาเหลากาภูมิสถาน วัดวาสลารามก็ดีและที่อยู่อาศัยของชาวบ้านชาวเมืองปูสังกสายาสังกสีพระแม่ธรณี พระแม่คงคาพระแม่โพสุกก็ดี วัดว่าสลารามก็ดีภูเขาลำเนาไพรก็ดีล้วนแล้วแต่ตนท่านเป็นผู้มีคุณพิเศษจงเสด็จลงมาเด้อปกปักรักษาโพยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกของขันธสันดานแห่งข้าพเจ้าข้าพเจ้าในวันนี้จะทำการสิ่งใดประการใดจะยกบ้านจะปลูกบ้านก็ดีจะทำที่อยู่อาศัยก็ดีจะได้ขัดข้องในพระทัยขอให้สมหวังสมว่ามุ่งมา่ปรารถนาเด้อที่บุญทั้งฟ้าเทวดาทั้งสี่ธรณีเชิญมาคำช่วยสู้เปิดหูเปิดตาเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดหนทางให้ผู้ค้าประกอบพิธียกบ้านยกเฮือนให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุปริตวานาเมตังสเมตาปทานิตา อวิจิตาจิตาเปตังปนันตุ สาธุสักเกกาเมจารุเปติริสิการตาเตจันทเลเทวิมาเน
ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวนี้กำลังเอ่อยกบ้านให้เขาอยู่
เทระเตจักคาเนตารุวนาคาเนเกหวัตมุเกเต
จ้าจ้า
ภุมมาจยันตุเทวาจราตระสุเยกคันธพนาคาร
จ้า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  เรียบร้อยหมดแล้ว
เมทันตาสันติเกยังโส
เอาว่าหวัดดีจ้าหวัดดีครับก่อนเร็ว
วารวัจนังสาทโวเมสุนันโต
หวัดดีครับหวัดดีครั
ธรรมัสวนาคโร
บ
อายัมปทันตาธรรมัสวนาคโร
หวัดดีครับ โอ้ยบ่มีรางวัลให้เลย
อายัมปทันตาธรรมัสวนาคโร
ทำแบบประหยัดเลยดี
อายัมปทันตาสา
เขาไปกาแฟ
ตัง
เอาทำสวย
ลูกชาย
โร
ใส่น้ำเลย
ม
ๆทำสวยๆสวัสดีครั
ิ
บ อืม
เสียงบ่ทันมี
สาธุข้าพเจ้าขอรำลึกไปถึงพระบิดายี่สิบเอ็ดมารดาสิบสองพระนเรศให้มาอยู่ข้างซ้ายพระนารายณ์ให้มาอยู่ข้างขวาพระบิดาให้อยู่ข้างหน้า
สิไปถ่ายแบบว่าซั่น ไปแล้ว
พระมารดาให้อยู่ข้างหลังนะกัตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะสา
สาธุ
ธุ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเทวดาฟ้าดินเอ้ยอยู่ในคงเขตอาณาจักร เอ่อเขตนี้ให้มาปกปักรักษารับรู้ดู ในงานของข้าพเจ้า มันไปไปได้โชคดีดีสม ทุกนามเออสาธุ อาตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา
โสภะคะวา
พระพุทธชัยศรี
พระพุทธชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
พระพุทธชัยศรี
พระพุทธชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภะคะวา
โส
พระพุทธชัยศรี
พระพุทธชัยศรี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โส ชูจะโพ ทะทาเจติ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา
สักการะบูชา
แก่เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
สิบหกชั้นฟ้า
หกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
ห้าชั้นดิน
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
โปรดมารับดอกไม้ธูปเทียน
มารับดอกไม้ธูปเทียน
เครื่องสักการะบูชา
ข้าพเจ้า
ของลูกของหลาน บริวารทั้งหลาย นำมาถวายแก่ท่าน
นำมาถวายแก่ท่าน
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์
ผู้มีมนต์ขลัง
ผู้มีมนต์ขลัง
ผู้มีพลังพุทธานุภาพ จากทิศทั้งสี่ จากทิศทั้งแปด เชิญทุกองค์ทุกรูป
ทุกองค์ทุกรูป
ทุกนาม อยู่ในน้ำก็ดี อยู่บนบกก็ดี บนอากาศก็ดี
อากาศก็ดี
เชิญเสด็จลงมา
เชิญเสด็จลงมา
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
เราไหไตโต
ใจโต
ผลมากมากมาย
ลากไม้
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
นานาประการ
นานาประการ
ของลูกของหลาน บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
นำมาถวายแก่ท่าน
นำมาถวายแก่ท่าน
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
ขอให้ท่านได้โปรดปราน
ขอให้ท่านได้โปรดทาน
ประทานพร
ประทานพร
เปิดหูเปิดตา
หูเปิดตา
เปิดสติปัญญา
เปิดสติปัญญา
เปิดแสงสว่าง เปิดหนทาง
เปิดหนทาง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ทำการ
ทำการ
ยกบ้านหลังใหม่
บ้านหลังใหม่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
คำว่าทุกข์ว่ายาก
คำว่าทุกข์ว่ายาก
อย่าได้พบได้เห็น
อย่าได้พบได้
เห็นแต่บ่อเงินบ่อทอง
แต่บ่เงินบ่ทอง
เงินก็ไหลนอง
เงินก็ไหลนอง
ทองก็ไหลมา
ทองก็ไหลมา
ช้างม้าโคกระบือก็ไหลมา
ช้างม้าโคกระบือก็ไหลมา
สมบัติพัสถาน
สมบัติพัสถาน
ร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้าน
ไหลมาเทมา
มาเทมา
ที่อยู่อาศัย
อยู่อาศัย
ปัจจัยสี่
ปัจจัยสี่
ยศถาบรรดาศักดิ์
ยศถาบรรดา
ลาภยศสรรเสริญ
ลาภยศสรรเสริญ
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
มรรคผลนิพพาน
ผลนิพพาน
ทรัพย์สินสลิงคาร
เป็นบริวาร
ลูกหลานอยากได้อยากดี
อยากได้อยาก
อยากมั่งอยากมี
มั่งอยากมี
อยากเป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ไหลมาเทมา
มาเทมา
เต็มบ้านเต็มเรือน
เต็มบ้านเต็มเรือน
เต็มกระเป๋า
เต็มกระเป๋า
เต็มเหล้าเต็มฉาง
เต็มเหล้าเต็มฉาง
อังเฮือนล้นคือ
อังเฮือนล้น
เอิงเติงเอิงเติง
ตึง
เอิงเติงเอิงเติง
ตึงตึงตึง
อริโยอริโยให้ลูกให้หลานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดปู่สังกะสายญาสังกะสีพระเมธรณีพระเมคงคาพระเมกุสุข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 น้ำสุขเด้อบัดนี้สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาบนจุกุมูสีนี่บ่
พูดแล้วรุ่นนี้ วัดเห็นหมดแล้วยังมีหลายอยู่
เอาบนจุติหางนางนี่บ่ เอาบนหอยถุงเงินถุงคำเงินไหลน่องท่องไหลมาความสุขความเจริญไหลมานี่บ่ อ้าว
เอาพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว มาครับผมสวัสดีแม่แม่
เสียกกล้วยบ่มีสิมีแต่เสียกช้าง เขาโซ่ที่ละมาผูก
ไทยโยไทยโยไทยโย
เสาเอกนะคะ ตั้งไปแล้วเสาเอกเหลือเสาโท
ปัญญาทิพย์ โปรดปรานประทานพรโมทนาสาธุเทราธนาทุกองค์ทุกรูปมายกเสาเอกเสาโทให้ลูกให้หลานเด้อเสาคำเสาคูนเด้อนี่เสาตัวนี้กันยกขึ้นแล้วก็ลูกหลานอยู่ดีมีสุขบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
สิร่ำสิรวยเนาะ สามห้าศูนย์น่ะ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ เอาบอลอุ้มลุ่มบอลตุ้มปีตุ้มน้องนี่บ่ เอาบอลแขกไทยไปมานี่บ่ เอาบอลปลาห่มน้องนี่บ่ เอาบอลเงินเมิดประเทศไทยและต่างประเทศไหลมาเทมามาห่มอยู่บนเดียวบนนี่บ่ บนคำบนคูณบนลำบนรวย เงินหมดประเทศไทยต่างประเทศมาห่มอยู่บนนี้ละโพธิยาโมเรสกยานังนันติวัตโนเอวังตาลังวิโยโหตุยันตุชยมังคลาปาราชิตปลังเกสีเสไทยสุปดาปิเสเกสัพพพุทธังปะปะโตโมคาติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปตังสุมุติตังสุขโนสุโมโหตุตตุจิตังปรัมจาริติปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินังกัตตวานาราคันตัตเถปทักขิเนจาตุเย ใช่โยใช่โยใช่โย อ่ะ เป็นหน้าที่ของสร้างเขา
อ่าเป็น เสร็จสิ้นนะคะ เป็นการยกเสาเอกเสาโท ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไม
อันนี้คือเสาโทค่ะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า